นิวประกาศเลิกเพชรจ้าสายฟ้าแลบค่ะ ก่อนหน้าที่มีข่าวเลิกลาออกมากระหึ่มและเป็นที่จับตามองอย่างมากสำหรับคู่หวานอย่างดีเจเพชรจ้าและภรรยาสาวนิวเคลียร์ค่ะ ภายหลังทั้งคู่ออกมายอมรับว่าชีวิตคู่เนี่ยมีปัญหาจริง แล้วก็ฝ่ายชายเองออกมายืนยันว่าจะทำเต็มที่ที่สุดในฐานะหัวหน้าครอบครัว ทั้งคู่เองก็มีโมเมนต์ครอบครัวออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอย่างเรื่อย แต่ล่าสุดไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าภรรยาสาวอย่างนิวเคลียร์ออกมาโพสต์ ไอ จี Story เป็นภาพหลังที่ข้อความบอกว่าคนที่รักกันมากรู้จักกันดีที่สุด ใช่ว่าจะอยู่ด้วยกันได้เสมอไป ชีวิตแต่งงานมันไม่ได้สวยหรูไปซะทุกคู่ แต่การหย่าร้างก็ไม่ใช่แย่ไปซะหมด และแม้ว่าความสัมพันธ์มันจะจบลง แต่ความรักความห่วงใยก็อาจจะอยู่ตลอดไป อีกทั้งความเป็นพ่อเป็นแม่ก็ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ล่าสุดนิวเคลียร์ยืนยันแล้วค่ะว่าตอนนี้ได้หย่ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ในสาวนิวเคลียร์โพสต์ข้อความว่านิวขอพูดตรงนี้ทีเดียวนะคะ ตอนนี้นิวกับพี่เพชรจ้า เราเปลี่ยนสถานะจากสามีภรรยามาเป็นเพื่อนรักกันสักพักใหญ่แล้ว หลังจากนี้เราอยากทำหน้าที่พ่อและแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกัน ไม่ได้มีเรื่องมือที่สาม พี่เพชรดีกับนิวเป็นพ่อที่ดีที่สุดของไทก้า เรารักกันมาตลอด แต่บางครั้งความรักเองยังไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าคนสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป มันมีเรื่องทัศนคติและการใช้ชีวิตรวมถึงความซับซ้อนมากมายที่ทำให้เราทั้งคู่มาจุดถึงทางตัน เราก็พยายามกันอย่างที่สุดแล้ว นิวเองอยากให้ทุกคนยอมรับในการตัดสินใจของเราทั้งคู่ เราแฮปปี้ที่จะอยู่ในจุดนี้ แหมเรียกได้ว่าเป็นข่าวที่น่าช็อกวงการจริงๆแล้วค่ะ ยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยค่ะ